เจอคนอีกห้าคน
เอ้ย เราข้ามมีทีโม่ด้วยเหรอ ทีโม่อีกห้าตัวเดี๋ยวมึงรู้ว่าทำไม
อันติไปนะ
มา
อะไรอ่ะ
ไปไปไป
ไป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 ยกแล้ว ยก
ยกแล้ว
เอากันวะ
ฮะเปล่าเปล่า
ดาเลียส
ยังกำลังจะกลับแต่จะอยู่ไหนกัน
กู ดาเลียส ลิเลียด้วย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  ถ้าเกิดมีแผนที่จะไม่เล่นดาเลียสแบนไป
เดี๋ยวไปใช้บนห้อง
ลิเลียแล้วยาโอ
โซอี้ไหมโซอี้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 
โซอี้เหรอ
โซอี้ไหนวะ
ได้ได้
โซอี้
ไม่แต่โซอี้เหรอไม่ค่อยเหมาะนะไม่เป็นไรหรอกมันโดนล้วงง่ายกว่า
เฮ้ยเนโกะไหม
นิโกะ แบนอะไรก็ได้แล้วเออ
เอ็กโค
เนี่ยแม่งไม่แบนดาเลียดิอ่ะ
โอ้
อะไรดีตัวอะไรดี
ใครอยากให้มันหลุด
ไม่แบนโอเลยเฮีย
กดตัวท็อปเล่นก่อนนะ <laughs> กดตัวท็อปเล่นเลย <laughs> ป๊อปปี้ไหมปวดดี
เช่น
เช่นนะ
อะไร
มันเจอตีไกลจะไปไม่เป็นแล้วนะ
อีลาว
เออ
เฮ้ยต้องซิ่งแล้วล่ะ
อีลาวหนวดหนวดเยอะไหม
เฮ้ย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 น่าสนใจ
เฮ้ย
ต้องซิ่งแล้วล่ะต้องซิ่งแล้วล่ะ
ไอ้หน่วยซิ่ง กูไม่มีอ่ะเออซิ่ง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 
วอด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 แล้วหมดแล้ว
ไปไปไปเฮ้ย
โอ้กู กูเพิ่งโหวตแล้วอ่ะคือกูรู้อยู่แล้วกูจะเล่นตัวอะไรโหวตทำไมอ่ะ โหวตมันดูแบบไร้สาระดี
โอ้โห
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
ไอ้
โอ้
โอ้
นี่
โห
เฮียอะไรนะ
โคตรแย่เล
ทำไงดี
ย
ทำไงดี
อย่า
ไอ้สัตว์เหมือนเหมือนเจอมาอีกเจอคนอีกห้าคน
เอ้ย เราข้ามมีทีโม่ด้วยเหรอ ทีโม่อีกห้าตัวเดี๋ยวมึงรู้ว่าทำไม
อันติไปนะ รู้สึก ออกรองเท้าชิ้นแรกเลย รองเท้ากันเวทอะ
พากันเวททุกคน
ทำเป็นเวท
ไปทุกคนวิ่ง
ไป
เราไปดักอันนี้ไหม
ไปฆ่าวันต่างหากไม่ได้ดัก ฆ่ากันให้หมด เฮ้ยเพชรมันวิ่ง
เฮ้ย
นายกเอ้ย
ไปขึ้น
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คอมโบนี่หว่า
พร้อมยัง
ไม่แต่อีกฝั่งมันมันไม่มีป่า
ไปไปไป
ดักไปก็เท่านั้นอะ เห็นไหม
โลก
เราไปรอเล็บฆ่าล่างไหมล่ะ
เราเอาเอาบูปะล่ะเอาบูปะล่ะ
เนี่ยเราเฮ้ยเราไปรอเนี่ย
วิ่งโคตรเร็วเลย
มันคืออะไรวะพาสซีฟอะอะไรอะ
ครับสิบยืน
ภาษีมันคือถ้าเกิดวิ่งผ่านคนจะวิ่งเร็วขึ้น
เพื่อน
โอ้
เฮ้ยไม่มีมันไม่มาจริงๆหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมพีไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวต้องต้องต้องคิดก่อนใครใครจะแฟดใครจะแฟดใครจะแฟดไปใครจะแฟดไปยกอ่ะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนยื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 นรอยืนรอ
เออมึงมีแฟ
กูไม่กูไม่ได้
คนเดียว
นคนเดียวอ่ะ
เอาแฟดมา
มึงมีแต่คนเดียวอ่ะ
มีแฟนคนเดียวมีเพื่อนกันแล้ว
พวกมึงไม่เอาแฟดมาเหรอ
ไม่ได้ออกมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปไปไป
ไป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 ยกแล้ว ยก
ยกแล้ว
เอากันวะ
โคตรปั่นเลย
บนแอลกลางต่อแอลกลางต่อแอลกลางต่อ
วิ่ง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 
แอลกลางต่อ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 
เราทุกเลน
โคตรปั่นเลย
ไร้สาระ
เฮ้ยเฮ้ย
ไร้สาระจัดไร้สาระ
เรารีบกันวิ่งกันเฮ้ย
ลูกกูไป
เกิน
ไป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 
แล้วกูไปแล้ว
ไร้สาระเกินไปแล้วไร้สาระเกินไปแล้ววิ่งวิ่งผ่านกันจะวิ่งเร็วขึ้น
จะวิ่ง วิ่งนั่นเลย
แล้วต้อง
มีมดีว่ะ
ไอ้เหี้ย
กำลังกัน
โอ๊ย
วิ่ง
โอ้ย
โอเคจบ
สโลว์
เอากลับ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 
เรื่อง
ไปบนไปบนไปบน
ไอ้บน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 
บน บน คงชี้ไม่ฟาร์มแล้วโว้ย
เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
มาแล้ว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 
เฮ้ยอย่ายกนี่มันแฟน
เอา ดีแน่
อ่ะอ้าว
เอากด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 
มอบมอบมอบ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
มีต่อมีต่อ
เฮ้ย
มาน้ำหมดแล้ว
มีต่อ
ไปไปไป
กลัวไม่ได้
เทปสโลว์
ไม่มีไม่มี
แลกทุกอย่าง เฮ้ยใครประโยชน์มาหา
อุ้ยเอ้ยมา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 วิ่งวิ่งวิ่ง
กลับบ้าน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 
มันโคตรมีมเลยมัน
ทำร้ายเด็ก
กลับบ้าน
โคตรมีม
ทารุณเด็กไอ้เบ้
กลับกลับ
มามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
กลับกลับบ้านแล้วไปล่างกลับบ้านแล้วไปล่างกลับบ้านแล้วไปล่าง
เราอยู่ด้วยกันพวกเราก็แข็งแกร่งขึ้น
อัพอัพหนึ่งนำอัพเลยต่ออัพเบี่ยงหรือว่าอัพสาม
ครับหนึ่งครับสาม เวียงเวียงเวียง กับสามก็เวียงเปล่าวะ
เอาถึงยกได้ยกเลย
อ่า save ไปเลย
ตันได้
โอ้โห
ยกได้ปะ
เออตอนนั้น
วิ่งผ่าน
ยกมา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 
ยกไหมยกไหม
กลับมาดิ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 
วิ่งกลับ
เฮ้ยมันไม่ทันอ่ะ
ปีเตอร์อย่างเร็ว
เงี้
อืม
ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย
มันอยู่คนเดียวมันไม่ไหววะ
ใช่ใช่อีกฝั่งมันตีไกลไง
ต้องอยู่กับเพื่อน ไม่ไหววะไม่ไหววะ
สตรีม
คนเดียวมันไม่ได้เลย
เออหกจะลำบากหน่อย
มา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  มันต้องมีแอนดี้ดักแน่เลยพูดแน่เลย มีด้วยวะ อีกด้วยเฮ้ยมา
โอ้โหแม่งมาหากูสองอันเลยเนี่ย
รอบนี้รอบ
แง
แป๊บนึงนะ
นี้รอบนี้ครับ
เงี้ยเงี้ย
อ่า
มามาหากูก็ดีหรอก
เซฟสวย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 
โดนตัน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 
สวยสวยเซฟสวย
เอาเนี้ย
คนคุณเลิกมันเก่งจริงๆด้วยว่ะดิโอ
คือไอ้เหี้ย กูกลัวคอนโทรลเลอร์มาเนี่ยแต่กูไม่ได้ตีกูรอด skill เมื่อกี้
อ๋อ
อืม
เอฟเอฟอันนี้มึงเห็นปะ
โอกาไปดมเอา
จ้าจ้าจ้า วิ่งเข้าไปเต็มเป้าเลย
ไม่นะสโลไม่โดนนะสโลไม่โดน
วิ่งไป เด็กเคียเด็กเคียวิ่งไป เฮ้ยไปแล้ว
อย่า
ทารุณเด็กไอเวนเนี่ย
รังแกน้องแต่มานาหมด
อุ้ยเชี่ยน้องเด็กเด็กเชี่ยอะไร
เอ้ยเซฟ
ทำไมมันดีเจเลื่อนเร็วจังวะ
เออเออจะตายไหมนะเซฟ
น้องน้องน้อง
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ตีเราไม่มี
เฮ้ยหลังเข้า
เออ
เฮ้ย slow slow ร้อย
โอ้ย
เด็ก
ไม่มียก
เรียบร้อย
เด็กเคีย
เหรอ อะไรอ่ะโอ้ย
เด็กเชี่ยนี่มันเหลว
มันต้องออกจากบิสเนสแล้ววะ
อันติมันนานปะอันติอันนี้มันนานปะ
นาน
ไปไหนคะ
เหี้ยน่ากลัวมากเลย
พร้อม
ไปไปวิ่ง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 
เตอร์มาแล้ว
เดี๋ยวกูเข้าไปโดนก่อนเดี๋ยวกูเข้าไปโดนก่อนเดี๋ยวกูเข้าไปโดนก่อนเข้าไปโดน
ไปเลย
โอ้เชี่ยละเออเออได้ได้สวยสวยสวย
ก่อน เข้าไปโดนแล้วเข้าไปโดนแล้วเข้าไปโดนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
วิ่ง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 
ลงลง วิ่ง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 
ยกได้ไหมยกได้ไหม เออ
โอ๊ยตายกูตายกูตาย
จะยก
กูออกคาถาสโลมาแล้วกูออกคาถาคาถาสโลมาแล้ว
ใครยก
เฮ้ย
เออ
ยกนี้ออกแล้ว
เอฟยกได้ไหม
เออ ว่าไงต่อไม่มี
ไม่ไหววะ
damage อะ
จัดเลย
เบากันเบาจัด
แรงจัดแรงจัดเลย
เราไม่พอจัดเลยวะเราเราไม่ต้องอยู่กันห้าคนวันถึงจะแข่งแข่งเราไปรวมเขา
เออ คนมันหมดแล้ว อาจจะตายแล้ว
ไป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 กลาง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 
ไปไปไป
เรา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 เน้นแก๊งเราเน้นแก๊งเราเน้นแก๊ง
ไปแล้ว อ้า
ยกให้แล้ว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 โอ้ย
อุ้ยโอ้โห
อะไรของ
ยกแล้วยกแล้ว
โอ้
เฮ้ยไปล่างไปล่างไปล่างมาล่างเลยมาล่าง
ดัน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 กลาง
ดันดี
เลยมาล่างเลย
ดันกลาง
ดันดีเราชนะด้วยอย่าจะดู
ดัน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 
วีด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 
กันเวทสุดหลักสุดพลัง
ปล่อยพิษไว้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 
ไม่เอาหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบออกอภิสแมนแล้ว บ้านนั่งหมดจริงๆอ่ะไม่เหลือเลย
ดูให้ยืนอยู่ในพิษอ่ะ
โอ้ยมียกวะเนี่ยไม่มี
หวีนี่อันนี่ไอ้ดีทีโก้
ทุกคนหนี
แตก
มันหมดแล้วจริงๆอ่ะหมดจริงๆเลยอ่ะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้าน
ไปกลางไปกลาง
เยอะอะเยอะอะเยอะเกินอะ ไม่ไหวอะเยอะเกินเยอะเกินอะ
โอ้
มันแอบถึกเหมือนกันนะน่าทำเล่นมาอู้ไม่โดนนะ เออ เออ
เออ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 โอ้
เออ
อืม
โหโดนแก๊งตีโม่
มันมีตัน มันมีตันสี่คนเลยอะ
ทีมเรามันไร้ไร้ไร้ประสิทธิภาพเลยเนี่ย มันมีฮีโร่แปดตัวเก้าตัวแล้ว
ไงถ้าเกิดเจอตัวตีใกล้นะกูบอกเลยสนุกอะ
เฮ้ย
มาแล้ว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 
โยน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 ปัดหนีไปแล้ว
เราต้องมีอันติอะไรอย่างเงี้ยสู้ได้เออ โอ้โอ้ตันตัน
เอาจริง Adaptive Helm ดีมากนะเว้ย
ดี
เพราะมันกันเป็นทำเปอร์เซ็นต์สกิลนั้นต่อมันจะกัน damage
ไม่ไม่ เออเออแต่ไม่ได้กูแตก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 
เป็นเกมเราไหมประมาณนี้ แบบ
เฮ้ยประกาศไงมั่ง
มึงปิดแก๊สหน่อยไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยผิดมันเกือบแตก
อะไร
เกือบ
ใครวะ ทีโม่ฆ่ากู
เฮ้ย
ไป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 
วิ่งอยู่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 
อุ้ยอุ้ย
ไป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 
ช่วยนี่ก่อนช่วยนี่ก่อนช่วยนี่ก่อน
ไป เอา
โอ้ยหายไปเลยเฮีย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยรวมกันเราแตกไอ้ยรวมกันเราอยู่แยกกันเราแตกจะลืมคำนี้
ดึงเข้ามาดึงเข้ามา
เอา
โดนแล้ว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 
เอ อสวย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 
กลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ยตัวตัวตัวไหนเกิดอะตัวไหนเกิดอะตัวตัวเกิดแตกไปแล้วเนาะ
รวมกันเราอยู่แยกกันเราตายไหม
เชี่ยแต่โดนโดนทีนึงเราตายเลยไปเนี่ยตรงนี้
ไม่มีแฟดอะน่าน่าจะแฟดมาวะ เออ
ไอ้เบาเลยนะเบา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 
เอ้ยตัวที่เกิดอะไอ้
กดอีโมไซกดอีโมไซ
เรียบ
มังกร
เรียบ
นั่งดมกด
ดีมังกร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 ดี
เรียบ ไปดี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 
เอ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง
ดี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 
ดุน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 
เอ้ยเอามังกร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 มาเอา
ไอ้วิทย์ยกมาวิทย์ยกมาวิทย์ยกวิทย์ยกมา ยกยกโอ้ย
โหแม่ง damage ไหน damage วะเฮ้ย
เออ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 ่
นี
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
ย
ยังไม่ช่วยอยู่ยังไม่ช่วยอยู่ยังไม่ช่วยเออมังกรต่อมังกรต่อมังกรมังกรมังกร
ได้เฉยเลย
โอ้โหกูตีตั้งนานแล้วเนี่ยเหรอ
กด กดสามเปลี่ยนมังกรเลย
เฮ้ยออกออก
เปิดแก๊สทุกคนเปิดแก๊ส
ออกออกแล้วใช่ไหมทุกคน
เอ่อ
เออ มันมันมันต้องมีคนออกแล้วการ้องไห้แบบขั้นเต็มมันถึงจะตีเร็วอ่ะ
เออ เดี๋ยวก็ตายแหละ
ไอ้นี่อันติปักหายเลย
ดูต้นไม้เหรอ
เออมัน มันได้นั่นน่ะมันได้ regen mana
มันนำมันเลยไม่ต้องออกเลยละอ๋อจริงๆไง
ไม่นอกไม่นอก adaptive เองก็พอแล้ว mana ใช้เหลือๆเลยอะ
แล้วเป็นของ damage แล้ว
เพื่อนมึงออกกล่องกันด้วยสองชิ้นนั่นน่ะ
ไอ้บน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 ไปบนเลยบนเลยบนเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไม่ไม่มึงกันกลางกันกลางเดี๋ยวกูกูกู
แรงเลย
กูทำได้กูได้
อู้
I can handle this
ออกอะไรเก็บต่อไง
ไปอยู่นะไปอยู่ไปอยู่
โมแตกแล้วโมแตก
เดินเยอะเลยว่ะ
เพิ่มกลาง
แตกดีรออะไรอ่ะ โคตรเอาเลย
เว้ยดักซิ่งมาคนนึง
กลางโดนปิดพละ
โดนหยุดกูโดนหยุดอ๋อ
เอา
ไม่อยู่แล้ว
เล่นกลางแตกอะโยเล่นกลางแตกให้
มันป้อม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 
ก่อนทับตีโม
เราเอ้ยเราน่าจะลุ้นนั้นมาว่ะลุ้นมันป้อมอ่ะ
เออว่ะดูน้ำป้อม
โอ้
เราต้องอยู่รวมเราต้องรวมกันอยู่
เนี่ย
ไปในป้อมนี้แต่เราก็กลับบ้านละ
แม่งกาวดิเนาะ
คลิปตีเรานี่หานะ
ไอ้เนี่ยกองทัพตีโมเจอดันเนี่ยแตกหมดอะบอกเลย
เราแตกเองนะเรียกหนักกว่านี้เข้าหาตัวไม่ได้เลย
รับรองว่าซิ่ง
ตัวนี้แพ้คาราเดสร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ย เพราะมันตัวว่ายืนนานเออไอ้เหี้ยโอ้เวฟไปคิดแล้วนะ
กูถึกอยู่นะ ทำเล่นไหม
เปิดถังวาล์วแก๊สไหวแล้วครับ
ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัววิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ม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 มาอุ้มอุ้ม
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เออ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 เอาดิเออ
ตัวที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 ตัว เออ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 
วิ่งกูมันเนี่ย
แม่งโดดเป็น
ไอ้วิ่งคนเร็วเราวิ่งคน
เออ
จิงโจ้เลย
เร็วเราวิ่งคนเร็วอ่ะ
เฮ้ยอุ้มอยู่อุ้มอยู่
มานี่มานี่
เฮ้ยซิ่งมาแล้วซิ่งมาแล้ว
อันนี้อันนี้มานี่มานี่มานี่
ซิ่งมา
อ่ะติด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 
เอ อ
โอ้ เรียบเรียบเรียบ
ซิ่งมาแล้ว
วิ่ง
เอ้ยลงลงกันเลยอยู่ลงกันเลยอยู่ลงกันเลยอยู่ไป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 
นี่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 ดัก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 
ได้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  ตาย
อ่า
ลง
เอออยู่ห้าตัวเราเก่งจริงด้วยวะ
ไอ้เหี้ยคือ passive มันติดไงคือมันเก่งกว่า
อยู่ห้าตัวแล้ว
passive เราเว้ย
เออมันวิ่งแบบ
ไม่แบบวีดวีดวีด
มันผลัดกันวิ่งอะ
อุ้ย
วีดวีด
อะไรวะเนี่ยสาระยิ่งหายเลย
คลิปดูเลือดคลิปดิเลือดคลิปดิ
มลพิษ
ตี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 
มลพิษแล้วมลพิษ
อุ้ย
เออ
แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่แรง
ไป
ไอ้
อยู่
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ลงลงลงตีแรงอยู่ลงตีแรงอยู่ลงตีแรงอยู่
ได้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 
ลงกันแรงอยู่ลงกันแรงอยู่
วีดวีด
ไปพีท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 
ไม่ได้เสียงวีดวีด
เฮ้ยอุ้ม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 
โอ้โห กูตายกูตายกูตาย
ได้
เราสู้ในป้อมเราสู้ในป้อม
ตาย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 
ได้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 ผัดกันแทงผัดกันแทงอยู่
ถอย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 
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแทง
อุ้มมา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 ถอยเลยก่อน
เฮ้ยทุกคน เรา
โอ้
ถอยก่อน
ต้องไปรับเราต้องไปรับคน
ถอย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 
มาแล้ว ยืนอยู่วิ่งวิ่งไป
วีดวีดวีดทุกคนวีดทุกคนวีด
แต่อุ้มมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้อ้า
ไป
กลับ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 
นี่เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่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 
เฮ้ยกลับกลับกลับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า กลับกลับ
ถอยถอยถอย
โอ้ โหหนีเยอะ
เอาตายแล้วพวกมึงอ่ะมีตามสูตรกูเนี่ย
เฮียมีแต่วีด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 อะตัวเนี้ย
เหลือเราไม่เหลือ
อะไรไม่รู้มีแต่มีแต่เสียงวีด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 อะ บอกว่าหมอกแล้วเอาเอาหมอกแล้วต่อไปอะ ดับเบิลดัมเบจไม่จำเป็นอีกฝั่งมันเปาะ โอ้ ก็เบานี่หว่าก็เบานี่หว่าก็เบานี่หว่า
ไปแล้ว
ก็เบานี่หว่า ก็นึกว่าจะแรง โอ้โห
แม่งเอ้ย
ยังเบาอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
วันนี้
ไอ้เหี้ยดาว
วันนี้
ไปแล้ว
วีดวีด
วัน
วิ่ง
วีด
นี้วีด
วิ่ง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 
วีดวีดโดนวีดโดนวีด
อู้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 
โดนวีด
อู้
ต่อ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 
เออ อะไรไม่รู้อ่ะเด้อ
นึงกำลังซิ่งกำลังซิ่ง
ไม่โคตรซิ่งเลยวะ
อู้อู้ ไอ้เหี้ยพอเรามีเพื่อนแล้วคือเราเก่ง
วีดวีดวีด
วี
เว้ยเรามีเพื่อนแล้วคือเราเก่งไง
เดี๋ยว
ให้อยู่กับเพื่อนเท่านั้น
พีทพีทพีท
อะไรไม่รู้อ่ะ
อยู่เพื่อนเราคนเก่งเลยอะ
แทงให้แทงให้แทงให้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ป้อมตีป้อมตีป้อมตีป้อม
แทงให้อยู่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 
มังกรไหม
ไปไปมังกรมังกร
ไม่
เอ้ย
อ่ะก็แล้ว
มังกร
อุมาอุมาอุมาโอ้ย
อู้ตะโกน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 
โอ้โห ทุกคนแล้ว
มังกรดีกว่ามังกรดีกว่าเกี่ยวแล้วไหม
เดี๋ยวเราเอาเอาป้อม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 
มามังกรมังกร
เฮ้ยเอา
อีกฝั่งอีกฝั่งยังไม่เกิด
ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนป้อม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 
เข้ามาเข้ามา เฮ้ยเจ็บเจ็บ ปีด
ตีป้อมตีป้อม
เฮ้
อู้อู้
ยไฟหนีเลย ปัดกันปัดกันปัดกันโยนปัดกันทิ้งไอ้เหี้ย
ถอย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 
เอ้ยหนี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  หนี
ด่า
ไม่นะเราโดนพิษตายเราจะโดนเราจะโดน
ถอยทุกคนถอยทุกคนถอย ทุกคนถอย
โอ้ยหน่อยหน่อยหน่อย
อยู่ใกล้ๆกันไว้พวกเราวิ่งไปขึ้นอย่าไปโยนแม่ใครเพื่อนเอาไปล่ะ
ขอโทษ
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
เห็นเลยมีคนโยนเข้าไป
เมื่อกี้ใครโยนมาหากูวะ
เจ๊กูเองขอโทษ
ไม่ตีไอ้ซีด
เจ๊กูเอง
เออ
ทีโม่สองตัวตกมือ โอ้ยเหี้ยมันก่อน
อะไรวะเนี่ย
แม่งกาวสัตว์เลย
ถามไหม
เอ
เสีย
กดแท็บกูหาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราออกมงกุฎกันเราออกมงกุฎกันวิ่งเร็วอ่ะไอของราคาน่ะ
เกาหลีเหรอ
ใน
เกาหลีเหรอ
ไม่ไม่ใช่มงกุฎมงกุฎซับอ่ะไอสองพันห้าสองพันห้าสิบ
กดแล้ววิ่งเร็วอ่ะกดกดแล้ววิ่งเร็วหมู่อ่ะ
จะ
ไม่
เกาหลี
ติดแค่ตัว
เล่นกัน
ก็เกาหลี
เดียวหรือเปล่า
โอ้โห
เกาหลีดีกว่า
ไม่ใช่เกาหลีเกาหลี
เฮ้ยออกมาคนนึงออกมาคนนึงออกมาคนนึง
ไม่เกาหลีไม่ดีกว่าเหรอ
มันถูก
เกาหลีก็ดีนะ
เกาหลีก็ดี
ไป มันมันเข้ามาหาไม่ได้เว้ย
เนี่ยกู มีบัตรไหนไหมฮะ มลพิษไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ทุกคนไปบินเร็ว
เอ้ยยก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 พากันยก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 สร้างน้ำมันอยู่เฮ้ยไฟดิรออะไรอ่ะไฟดิรออะไรอ่ะไฟดิรออะไรอ่ะ
ไปไปวิ่งวิ่ง
ไปดิ
โอ้
วิ่งวิ่ง
ไปดิ
มันตัวนึงโอ้มันตัวนึงโอ้มัน
วิ่งวิ่ง
เออ
โอ้โอ้โอ้กูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ตัวเพื่อนปิ้งเลยตัวเพื่อนปิ้ง
วิ่ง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  ทุกคนวิ่ง
ตัวเพื่อนปิ้ง
โอ้ตายตายตายกูโดนกู
เออ เออ
วิ่ง
โดนกูโดน
ตีโมอะไรกู
เออวิ่งวิ่งวิ่งวูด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 
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งไหนถอย
เออวิ่ง
ก็ต่อมันก็ต่อมันก็ต่อมันก็ต่อ
กูตายตัวเดียวไอ้เหี้ย
อย่างถึกเลย
โอ้ยกันเวทกันเวท
มีอะไรกดหมดเลยมีอะไรกดให้หมดมีอะไรกดให้หมด
ออกกันเวททั้งทีมอ่ะอีฝั่งมันจะตีเข้าได้ไงอ่ะ ที่จริงๆฝั่งถ้าเกิดมีคนออก เอ ดีอ่ะเราแตกอย่างไวเลยนะเว้ย
แต่แอนนี่เอดีก็น่าจะแปลกๆอยู่แล้ว เอฟสุดก็ตัวที่มัน สองอันนะ
อะไรนะ
ตัวที่แบบว่าการเติบโตแม่งใช้ได้สองอันนะสกิล
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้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 วิ่งเร็วแล้วได้วิ่งเร็วแล้วได้
ทั้งเวททั้งเอดี ก่อนครับก่อนครับก่อน
ได้มงกุฎแล้ว
มังกรไฟด้วย
ไอ้ทำทำอัพเทพแบบเป็น
ทำไมวะมันเหมือนกันมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ
ประชด
โอ้ โอ้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรัก
ทำไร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 อันนี้ทำไรอันนี้ทำไร
เฮ้ยเซฟ อยู่คนเดียวระวังเซฟ เซฟอยู่คนเดียวระวังนะ
มาสิตามมาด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 ิ
มันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียว
ไปไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เห็นฟิก ฟิกในแมปมาที่กำลังวิ่งไปหา
ไปแล้ว
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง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 เอ๊ะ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 
เออ ตัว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 
ยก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 โอ้ยยกไม่ได้เหรอ
ตัวตัว
มาตัวน่ะ
ทุกคนวิ่งเร็ว
เออวิ่งวิ่งโอ้โคตรซิง
อะไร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 
โคตรซิงโคตรซิง เดี๋ยวเดี๋ยวข้าอยู่กูด้วยอยู่กูด้วย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ฆ่าทีโม่ก่อนฆ่าทีโม่ก่อนเชี่ยทีโม่มันแรง
เออ วิ่งวิ่งวิ่งต่อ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  เอ้ยจะจะกูตายจะตายจะตายจะตาย ไอ้ตัวนี้ถึกอยู่นะตัวนี้ถึกอยู่นะตัวอ๋อมันออกกันเวทมันออกกันเวท
ออกกันเวทมีคนออกกันเวท
เราต้องออก
โอ้สู้ไม่ได้ไหวเฮีย โอ้
ไอ้ยกดยกเก้ายกเก้ายกเก้าไป
เฮ้ยใครมันดึงกลับเข้าไป ถามหน่อย
เราต้องออก
เฮ้ย
ถอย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 
เราออก
มีอันนี้มีนะ
เราต้องออกจากเกาะเวทอ่ะเราต้องออกจากเกาะเวทอ่ะ
ถอย
ไม่ตะกี้ใครมันดึงกลับเข้าไป
ใครดึงกลับมา
กูเองกูเอง
โอ้ย
ออกมาเลย เก้าอี้ตัวไหนไอ้เก้าอี้ตัวอะไรไอ้เก้าอี้นะ
เนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเราว่าเราต้องออกกันเวทว่ะเอ้ยจอกเกาะเวทจอกเกาะเวท
ออก ออกออกจากเวทออกจากเวท มันมันมันรู้ไง โอ้ยเหี้ย
วูด
โอ้บอก
ไอ้อุ้มเข้ามาอุ้มเข้ามาอุ้มเข้ามา ตายแล้วหนึ่ง
เอ้ยเออ
แต่ซีมอนในบ้านอ่ะ
เหี้ยเหี้ยโคตรถึกกับคนเนี้ย
ถึกดีมันออกกันเวทอะ
ไม่ทนแล
เราก็ถึกเลยเราก็ถึก
้ว
ทำไมอะเราเรื่อยๆอะ เออเออทำไมอะ
แง นแงนแงนบีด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 
เงี้ยเงี้ยวืด
วิ่ง
ไปแล้ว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 
วืดวืดวีดวีดเออ
วิ่งพันหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง
นั่น วิ่งวิ่งวิ่ง โคตรวืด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 เลย
วิ่งวิ่ง
เราด้วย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 
รับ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 ไปรับ
เราด้วย
ก็คือตอนเนี้ย ไม่ต้องกลับบ้านอ่ะคือกดหนึ่งค้างได้เลยมาน้ำให้หมดอ่ะคือมันน้ำมันเพิ่มเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ เออไม่เข้า
เหี้ยมันกูวิ่งวิ่งพันหนึ่งเลยอะ
ลงไหมลงไหมวะ
ยกโอ้ยไม่โดน
โอ้ย
แต่โดนป้อมยิงแรงเราเราไม่มีนั่นนะเราเราไม่ได้ออกกันกายภาพเลย
เรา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 คลิปเข้าอ่ะคลิปเข้าอ่ะเราคลิปเข้าอ่ะเราคลิปเข้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งเข้าไป
จริงๆเราดันเลนเราดันเลนอื่นด้วยนะก็ดีนะเว้ยดันแต่กลางเรามาแพ้นะเนี่ย
วิ่งไปแล้ว
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา เรียบร้อย
เออ
อมอนตอนทับตีตีป้อมตีป้อมตีป้อมก่อนตีป้อม
เอ้ยคนนี้ตัวถึงนี่หว่าเผาแล้วเผาแล้วเผาไปแล้วเผาไปแล้วเผาแล้ว เผาแล้วเผาแล้ว
แตกไหมแตกไหมแตกไหมนะเออ เออ
แฟดหนีกูเลยวะไม่แฟดหนีกูแล้ววะ
วูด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 มาแล้วมาแล้ว
อุ้มอุ้มเข้ามาอุ้มเข้ามาอุ้มเข้ามา
แล้วอยู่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 
กูรับต่อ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 
เออเออสวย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 
ถอยก่อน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 
เฮ้ยติโมหายอย่างเร็วเลย
จะแตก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 
เชี่ยไอตัวถึกไอตัวถึกมันไอตัวถึกมันเกิดนี่หว่า
คอมแบ็ก
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย
ตัวถึก
อ้า
ก่อนถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยได้ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยได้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 เลย
โอเคได้เฮ้ยเชื่อมามามา
เฮ้ยใครจะกลับมาเฮ้ยไอวีดอีกแล้วเหรอไอ
มามา
กูไม่เดินกูไม่ดึง
วีด ใครอะ ไม่มีใครดึง
กูดึง
พี่โอ วืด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 
ไปไปดึงมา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 
ดึงเข้ามาดึงเข้ามา
เออเออ
เออดึงเข้ามาดึงเข้ามา ไปได้แล้วเอ้ยมันตายกันหมดแล้วนี่หว่า
ไปกันหมดแล้วนั่นนั่น
เฮ้ยดึงเข้ามาดึงเข้ามา
ดึงมาถอย
ไม่ได้ว่ะใครต้องมีคนเสียสละวะ
ไม่ได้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 เดี๋ยวเราเอาป้อม
พวกมึงกัน
ต้องมีคนต้องมีคนดึงต้องมีคนดึง
ป้อมป้อม
เออดึงให้แล้วดึงให้ดึงให้แล้วดึงให้แล้วดึงให้แล้วเออ
กูแดง
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
จะตาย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 
ดึงมาหาแล้วเพฟ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
เอาดิ
เอาดิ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 
เอาดิ เอาดิเอาดิ
โดนเยอะตาย
ไอ้เรื่อง
เหี้ยกาว
เอาด้วยกันแล้ว
ปั่นจังเลย
เออดึงดึงดึงต่อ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 
ดึงเข้ามา
อุ้ยกูจะตายกูจะกูเด็ก
เออ ตายหนึ่ง
เอ้ยป้อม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 
เฮ้ยกูตายตายตาย
ตายคู่เลย
เดี๋ยวตาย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 
ตาย
เรียกว่า กูไม่ออกแล้วจอเก่าไม่เอ็ดอ่ะ
ออกอันเวทดีกว่าวะ
กูออก กูออก
แข็งดีกว่าปะ
เออ
อืมก็ยังชามเดิมอันนี้
มาแล้ว ช้าดิไม่มี damage อ่ะ
<laughs>
ครับ
ก็ช้าเหมือนกันนะเนี่ย
มันต้องกดยกอ่ะกด
ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
กดยกกดยกสร้าง damage ได้เร็ว
ไม่ถึงครึ่งหลอด
วีดโอ้ยยังมีคนไปอ่า อย่างไวอ่ะ
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
มีคนมามีคนมา
ไปไปไปวิ่ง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 ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
เอ็มกูโอ้มาแล้ว เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้
ไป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 
โอ้มาโอ้ ตีแน่ไปแล้วหนึ่ง
เออ เออ โอ้อะไรอ่ะมันก็ลงมันก็
ละลายละลาย
อะไรดิ
ละลาย
เออวิ่ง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 
เฮ้ยจอกเขาแรงมากจอกเขียวแรงโคตรแรง
ไปล่าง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 กันล่างกันล่างกันล่างกัน
เออล่าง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 แล้ว
เราเป็นเด็กแง่ของจริงนี่หว่า
ล่างกันไปล่างกันไปล่างกัน
เออจริงๆได้วอร์มออกมาอย่างถึกเลยนะเดี๋ยวแทงป้อมให้เดี๋ยวตีป้อมเลยเดี๋ยวแทงป้อมให้มีวอร์มออก
พี่ตีโคตรเบาเลย
น้ำเมย์โคตรเบาเลยอะไรวะ
ไม่ใครตีเลยเลยวะ
อ๋อไม่มันมาคีคีคีมันมาคีมันมาไง
ดาเมจมันน่ารัก
เฮ้ยมาลอนเหรอ
เรื่อง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
เออว่ะอีฝั่งมีบาลอนอีฝั่งมีบาลอนมา แล้วกูเหรอแล้วเรากูเหรอ
อุ้มมาตัวหนึ่งก็ยังไงก็แตกบอกเลย
เอาดิโอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเฮ้ยอุ้มใครอุ้มไปได้
เออ
เอาเรียบร้อย
วะเนี่ย
เอ
ดิ
อน้ำอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำน้ำอยู่น้ำน้ำไม่อยู่ถึกถึกถึกกูถึกกูถึก
ไปแล้ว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 
เออ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออสวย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 ต่อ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 กูถึกกู
เก็บตัวเก็บตัวเก็บตัว
เออดิโมดิโมดิโม
ถึกกูถึก เออยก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 แล้ว
เอามานี่มานี่มานี่
เออสวยสวยสวยยกต่อยกต่อยกต่อได้ยกต่อได้ใครก็เดี๋ยวกูกูเหรอ เออเออยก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 
โยนเล่นเลย
ไปไปไหนได้ได้ได้
ไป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  โคตรแข็งแกร่งเนี่ย แข็งแกร่งจัดแข็งแกร่งเกิน
เฮ้ย ไม่มีใครตายเลยไอ้สัส
คือแบบคือเรามัน
เย้ย
full tank กันทั้งทีมอ่ะมันเลยแบบ มันผัดกันแทงได้ไงไม่ใช่แล้วกูแบบแล้วก็ออกวอร์มออกมาอย่างถึกเลย ยืนค้ำได้เลยอ่ะ
เอาวิ่งเร็วมาเอาวิ่งเร็วมา
ออกวอร์มออกเป็นอะไรที่แบบโคตรคุ้มอ่ะ เฮ้ยเราเรา
เรียบร้อย
บ้านครับผมบ้าน เฮ้ย
โอ้โห
เออเอามามามาโอ้ โหไม่ทัน ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
โคตรโกง
เออ ไม่ขี้อยู่
ปั่นเลยเอ้ย
กูไอ้ดีโออ่ะออกออกออกมงกุฎอ่ะโคตรดีเลยวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
กูบอกเลยต้องบอดที
อะไรไม่รู้
Mix.